ประมาทในเวลา
ในเวลา
เวลา เวลาเดินตลอดทุกวินาที มันไม่เคยหยุด แล้วมันก็ไม่เคยรอเราใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราจะบอกรอแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งไป
ไปเรียกเอากลับมาก็ไม่ได้
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปแป๊บนึงเวลารอแป๊บนึงก่อนอย่างเงี้ยไม่ได้อ่ะ
ไม่ประนีประนอมเลย
อืม คุยด้วยไม่ได้เลย
อืม
อย่าประมาทในเวลา
ค่ะ
อ่ะอันที่ห้าบอกว่าอย่าประมาทในธรรมะในธรรมะคือธรรมชาติเนาะ
อืม
อย่าผัดวันประกันพรุ่ง
ค่ะ
อะไรที่มันควรจะทำอะไรที่มันดีๆก็ทำซะ อืมอย่าประมาทในธรรมชาติอย่าคิดว่าอย่างอย่างเรื่องธรรมะเนี่ยคนมองว่าเออบางทีมันเป็นเรื่องไกลตัวเดี๋ยวฉันทำงานเก็บตังค์สักพักเดี๋ยวฉันค่อยเข้าวัดก็ได้
อือฮึ อืม ขอสัก ห้าสิบ
รอแก่
ก่อนแล้วค่อยเข้า
อ่ะประมาณนั้นปรากฏสี่สิบตาย หมดเลย
อะอย่าประมาทในชีวิตเรา
อืม
อาจจะไม่ได้ยืนยาวก็ได้
ใช่อย่าไปผัดไปก่อนว่าเออเอาไว้ก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ขอสนุกสนานเฮฮาก่อนอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือประมาทในเวลาในธรรมะ